สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาอัปเดตตัว Cardano นะครับที่จะมีการทำตัว Hard Fork นะตัว Vasil Hard Fork นะครับก็ช่วงเดือนมิถุนายนนะวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะอยากจะมาพูดถึงว่าตัว Hard Fork ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ Cardano เนี่ย อัปเกรดอะไรบ้างนะแล้วจะส่งผลกระทบยังไงนะกับตัว Cardano แล้วก็ราคาของตัว ADA ด้วยนะครับส่วนดูภาพรวมตลาดวันนี้นะก็ค่า Fear and Greed Index นะก็อยู่ที่เลเวล ยี่สิบเจ็ด นะก็ดีขึ้นมานะถ้าเทียบกับเมื่อวานนะเมื่อวานยังอยู่ที่เลเวล Extreme Fear เลยนะหลักๆผมก็คิดว่าน่าจะ เกิดมาจากมีความแน่นอนขึ้นมานิดนึงนะในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะของเฟดนะซึ่งเมื่อคืนทางโจโรมพาวก็ได้ออกมาพูดแล้วนะว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยประมาณ ยี่สิบห้า base point นะหรือประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบแรกนะแล้วก็ ในอีกหกครั้งที่เหลือนะในอีกหกครั้งในอีกหกครั้งที่เหลือของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาจะพยายามขึ้นให้ได้ ไปที่ประมาณ จำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้นะประมาณหนึ่งจุดกว่าๆนะประมาณช่วงสิ้นปีนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแล้วก็ จริงๆ ผมยังไม่เห็นสรุป meeting นะสรุปสรุปการประชุมนะออกมานะสำหรับเฟดนะเขาบอกว่าน่าจะอีกสามเดือนนะถึงจะสรุปการประชุมออกมาก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงรอ นานขนาดนั้นเหมือนกันนะเพราะว่าก็ประชุมเสร็จไปแล้วนะอย่างตัวข่าวของ ซี เอ็น บี ซี ตัวเนี้ยจริงๆเมื่อคืนผมดูเนี่ยก็ออกมาก็ออกมาก่อนที่ทางเฟดจะออกมาพูดด้วยซ้ำนะสรุปตรงนี้นะครับแต่ว่าในตอนที่ทางโจโรมพาวออกมาพูดนั้นเนี่ย บอกว่าจะมีอีกเจ็ดครั้งนะในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าในในข่าวนี้บอกว่าอีกหกครั้งนะครับก็รอดูกันต่อไปนะก็คงจะประมาณหกถึงเจ็ดครั้งนะในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะส่วนรอบแรกนี้ก็จริงก็เป็นไปตามคาดนะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะนั่นก็ทำให้ตลาดมีความแน่นอนขึ้นมานิดหน่อยนะแต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนเรื่องของสงครามอยู่นะระหว่างตัวรัสเซียกับยูเครนนะครับก็ ทำให้ ภาพรวมนะตัวค่า Fear and Greed Index ของ Bitcoin เนี่ยก็อยู่ที่เลเวลยี่สิบเจ็ดนะอยู่ในที่เลเวล Fear นะครับส่วนภาพรวมตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยตัว total market cap ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านเหรียญนะตัว Bitcoin ก็ขึ้นมายืนขึ้นมายืนที่ประมาณเลเวล สี่หมื่น เหรียญนะในหลาย coin นะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็เขียวขึ้นมานะตัวก็เขียวขึ้นมานะรวมถึงตัว Cardano ด้วยที่จะมาพูดถึงวันนี้นะก็ขึ้นมาประมาณ สามจุดห้า สามเปอร์เซ็นต์ นะตัว Avalanche ขึ้นมาประมาณ สิบสี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นมาเยอะเลยนะ ก็นั่นก็เป็นภาพรวมนะของของตลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะใน ในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะในช่วงที่ทางเฟดออกมาประกาศ ดอกเบี้ยนะครับ ส่วนวันนี้เองเนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงตัว Cardano นะครับที่ จะมีการทำ Hard Fork เกิดขึ้นนะในช่วง เดือนวันที่สองนะเดือนมิถุนายนนะครับวันที่สองเดือนมิถุนาแต่ว่าทางเช้าเองเนี่ยก็ได้ retweet นะได้โพสต์นะครับแสดงความยินดีนะกับทีมงาน Hydra นะที่มีการ testnet แล้วนะ Hydra เองก็เป็นอีก หนึ่ง หนึ่ง way หนึ่ง solution นะในใน phase ที่เป็น phase การ scale นะของตัว Cardano นะครับ ที่เป็น phase การ scaling Bear Show เนี่ยนะซึ่งจริงๆผมเคยพูดในช่องไปนะ มี สิบเอ็ด วิธีนะมี สิบเอ็ด way ในปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยที่จะ scale ตัว Cardano นะตัวเอ่อ Hydra ก็เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด วิธีนั้นใครอยากจะดูว่าใน สิบเอ็ด วิธีนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะผมเคยพูดถึงนะสามารถเข้าไปดูได้ใน ใน playlist ได้นะผมเคยพูดถึงกับทางคุณทีไปเหมือนกันนะตอนตรงเนี้ยนะใน playlist Cardano ใครสนใจอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปดูได้นะ ก็ Hydra ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่จะอยู่ใน phase การ scale ของตัว Cardano นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่ จะเป็น อีกหนึ่งวิธีนะที่จะเป็นการ scale ตัว Cardano นั่นก็คือ Pipe Lightning นะครับซึ่ง Pipe Lightning เนี่ยจะถูกตั้งชื่อนะว่าเป็น Vasil Hard Fork นะ Vasil เองเนี่ยเป็นชื่อ นักคณิตศาสตร์นะเป็นชื่อนักคณิตศาสตร์นะครับของ เป็นชื่อนักคณิตศาสตร์นะชาวฮังการีนะครับ ที่เรียกว่าชาวให้กะให้ความนับถือนะให้ความนับถือแล้วก็เหมือนเป็นไอดอลของเขาในแง่ของ นักในแง่ของการเป็นนักคณิตศาสตร์ด้วยกันนะครับก็เอาชื่อของวาซิลเนี่ยซึ่งวาซิลเองเนี่ยเขาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมงาน ของ Cardano เหมือนกันนะมาตั้งเป็นการอัปเกรดระบบอัปเกรด network นะการ hard fork ครั้งนี้นะว่าชื่อว่าเป็นตัว Vasil hard fork นะนี่ก็เป็นหน้าตาของ Vasil นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมงาน Cardano เหมือนกันนะคนนี้ ก็ชาวเองก็ออกมา retweet นะจริงๆก่อนเนี่ยมีมันมีคนออกมาทวิตนะว่า total value นะของตัว Cardano เนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณเดือนมกราลบเดือนมกรานะที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญนะแล้วก็อยู่ตอนนั้นอยู่อันดับที่ สี่สิบนะครับ ในอันดับตัว total value ตรงเนี้ยนะที่เขาเรียงลำดับแต่ละ chain กันนะครับอยู่อันดับที่ สี่สิบ นะผ่านมาไม่ถึง สอง เดือนนะขึ้นมาที่ประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะ total value lock นะแล้วก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็คนนี้ก็บอกว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะของตัว Cardano ยังจะมี ดีแอปพลิเคชันอีกหลายตัวนะครับเข้ามาอีกเยอะเลยนะชาวเองก็retweet นะบอกว่าไม่ประมาณว่า จริงๆยังไม่ยังไม่ได้นับว่าเริ่มต้นด้วยซ้ำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันอีกหลายๆตัวนะยังรอนะครับตัว Vasil Hard Fork ที่จะเกิดขึ้นในเดือน June นะเดือนมิถุนาวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนนะครับซึ่งก็จะ เอ่อ เป็น เรียกว่ามีประโยชน์นะกับเครือข่ายทั้งหมดของตัว Cardano นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอีกวิธีการสเกลหนึ่งที่เรียกว่า Pipelining นะซึ่งก็เป็นอีกเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด วิธีนะของการสเกลตัว Cardano นะครับ ซึ่งถ้าจะดูจริงๆตัวนี้มันเป็นคือการ scale ของ Cardano เนี่ยมันมีทั้งการ scale แบบ side chain นะแล้วก็ตัว off chain นะครับ on chain นะ Hydra เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยอย่างตัว off chain solution เนี่ยก็ Hydra อยู่ในอยู่ใน category ตรงนี้นะครับส่วนตัว Pipelining เนี่ยก็เป็นอีก การ scale อีกวิธีหนึ่งนะของ Cardano นะอยู่ใน category ที่เป็น on chain เอ่อ solution นะครับ ก็จริงๆแล้ว เท่าที่ไปอ่านข้อมูลมานะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะจริงๆแล้วเดือนจริงๆแล้วปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จะมีการทำ hard fork ใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นสองครั้งนะครั้งหนึ่งก็คือเดือนมิถุนายนนะที่ที่จะเกิดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะก็คือเดือนตุลานะซึ่งครั้งที่เกิดขึ้นวันที่สองเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ก็คือตัว Vasil Hard Fork นี่แหละนะครับซึ่งเรียกว่าก็จะเป็น ชิ้นส่วนสำคัญเลยนะที่จะ ที่จะขยายเครือข่ายนะของตัว Cardano ซึ่งก็ซึ่งที่เรียกว่าตัว Pipe Lightning นี่แหละ Pipe Lightning เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดนะ ซึ่งจะช่วยยกระดับความสามารถในการสร้างบล็อกขึ้นมาใหม่นะในเครือข่ายตัวบล็อกเชนของตัว Cardano นะครับแล้วก็ จะยังเป็นการเรียกว่าเปิดช่องทางนะให้ Cardano เครือตัว network ของ Cardano เนี่ยได้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะ เพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการ scaling นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเน้นเรื่องการ scaling นะแล้วก็จริง Cardano เองเนี่ยผมคิดว่าเป็นอีก chain หนึ่งที่มีความสามารถในเรื่องของการ scaling เอ่อแล้วก็ decentralization นะแล้วก็ตัว security ด้วยนะเพราะว่า leader ของเขาเนี่ยก็คือ Charles Hoskinson เนี่ยเคยเป็นคนแรกๆนะที่ เข้ามาสนับสนุนโปรเจกต์ตัว Bitcoin นะครับแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในทีมที่สร้างตัวแพลตฟอร์มตัว Ethereum ด้วยดังนั้นเนี่ยเขาเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum นะแล้วก็เอามาสร้างเป็น network นะครับของตัว Cardano แต่ว่าจุดประสงค์ของตัว Cardano นั้นต่างจาก Bitcoin นะ Bitcoin เป็น Store of Value นะแต่ว่าตัว Cardano นั้นเป็นคริปโตที่เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มนะที่จะให้ตัว D application D application ต่างๆเนี่ยมา top up อีกทีหนึ่งนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นชาวแล้วก็ดรแกวี่วูดเนี่ยคือทั้งทั้งสองคนเนี่ยเคยอยู่ในทีม Ethereum นะครับแล้วก็ผมคิดว่า ดรแกวี่วูดเองที่ที่เป็นคนสร้างตัว Polkadot เองเนี่ยก็ เห็นข้อดีของ ทั้งข้อดีและข้อเสียของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum ในการที่จะเอามาสร้างเอ่อเป็นแพลตฟอร์มนะที่ที่จะให้ตัว เอ่อ D เอ่อตัว D application ต่างๆเนี่ยเข้ามา top up บนเครือข่ายของตัวเองนะครับ ก็ตรงนี้นะกลับมาที่ตรง Pipe Lightning ตรงนี้นะครับ ตัว Pipe เอ่อ Pipe Lightning นะที่จะ ที่จะเป็นหนึ่งใน solution หนึ่งนะที่มาสเกลของตัว Cardano เนี่ยนะครับก็ เรียกว่า ก็จะเป็นการอัปเกรดนะโดยการอัปเกรดตัวนี้เนี่ยก็จะมีการ improve ระบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตัว Plutus ด้วยนะก็จะถูกการก็จะถูกการอัปเกรดเหมือนกันนะ Plutus เองเนี่ยจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาษาที่พัฒนาต่อยอดมาจากตัว Haskell นะซึ่งก่อนหน้านี้ Cardano ใช้ตัว Haskell นะครับแล้วก็พอเกิดตัว Alonzo Hard Fork เนี่ยก็ ก็อัปเกรดมาใช้ตัวภาษา Plutus นะครับก็ Pipe Lightning Hard Hard Fork ครั้งนี้ก็จะเป็นการก็จะเป็นการ improve ตัว Plutus ด้วยนะครับแล้วก็ มีการเพิ่มนะการ scale นะก็คือตัว ยู ที เอ็กซ์ โอ on disk storage เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ซึ่งการอัปเกรดครั้งนี้ก็จะ ส่งผลนะ ปรับปรุงเครือข่ายของตัว Cardano ให้มีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็เป็นการพัฒนานะเพื่อที่จะรองรับจำนวน DeFi Smart Contract หรือว่า Decentralized Exchange เนี่ย ที่จะมีจำนวนมากขึ้นนะในอนาคตที่จะมารันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano ด้วยนะอย่างที่ทางชาวได้บอกนะว่า total value ที่เห็นล็อกอยู่ Cardano ตอนนี้เนี่ยประมาณ สามร้อยสิบสาม เหรียญเนี่ยจริงๆยังไม่นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นด้วยซ้ำนะครับเรายังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำนะ ชาวบอกว่าถ้าดูตามทวิตเนี่ยก็บอกว่าจริงก็จะเริ่มจริงๆก็คือหลังตัว Vasil Hard Fork ตรงนี้นะครับ นั่นก็เป็นตัว Vasil Hard Fork นะที่จะเกิดขึ้นนะในเดือน ในเดือนวันที่สองเดือนมิถุนาที่จะถึงเนี่ยนะครับซึ่ง อันนี้ผมอยากจะลอง ให้เห็นหน่อยว่าทุกๆครั้งนะที่มีการ Hard Fork เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเราเคยมีการ Hard Fork ครั้งสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นกับตัว Cardano เนี่ยก็คือตัว Shelley Hard Fork นะแล้วก็มา Merly Hard Fork นะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือตัว Alonzo Hard Fork นะจะเห็นว่าทุกครั้งที่เกิดการ Hard Fork เกิดขึ้นเนี่ยตัวราคาของตัว เอ เนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปนะจนไปจบช่วง Hard Fork แล้วก็ย่อต่ำลงมานะ ช่วงอันนี้คือช่วง Shelley นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น Merly Hard Fork นะก็สตาร์ทตรงนี้นะแล้วก็ไปจบที่ประมาณช่วงเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะแล้วก็ Alonzo Hard Fork นะก็เป็นการ อัปเกรดนะอัปเกรดตัว Plutus อัปเกรดตัว Script นะจากตัว Haskell นะมาเป็น Plutus Script ก็แพลตฟอร์มก็สามารถรองรับตัวภาษา Plutus ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะตอนที่เกิดหลังจาก เสร็จตัว Alonzo Hard Fork นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็เป็นช่วงปลายปีพอดีนะก็เกิด Impact เกิดขึ้นนะจาก Macro Economic นะไม่ใช่แค่ตัว Cardano ที่ย่อต่ำลงมาตัว หุ้นตัว Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็อยู่ในจุดที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด เหรียญนะ ศูนย์จุดแปด เหรียญแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ Hard Fork เกิดขึ้นนะในช่วงเดือน มิถุนายนนะวันประมาณที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยผม อยากจะลอง จริงๆ แล้วก็จริงๆตัวโปรเจกต์ Cardano เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของตัว stable coin นะไม่ว่าจะเป็นตัว ดี เจ เองหรือว่าตัว ดี ยู เอส ดี เองเนี่ย ก็จะก็รอที่รอที่กำลังจะปล่อยออกมาอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมอยากจะลองเปรียบเทียบนะ Cardano เนี่ยเทียบกับตัว Terra นะตัว LUNA ตัว LUNA เองปัจจุบันเนี่ยมี total value lock เนี่ยเป็นอันดับสองนะเป็นอันดับสองนะรองจากตัว Ethereum นะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะดูนะปัจจุบันเนี่ย total value lock ของตัว Cardano เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบสาม ล้านเหรียญนะครับ ตอนที่ตัว Terra เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบสาม ล้านเหรียญเนี่ยตอนนั้นก็คือช่วงประมาณ ช่วงประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญนะของตัว Terra ตอนนั้นช่วงประมาณกลางเดือน มิถุนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเราลองมาดูกันหน่อยว่าตอนที่ Terra นะมี total value lock อยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าเหรียญเนี่ยเท่าเท่ากับตัว Cardano ตอนนี้ราคา Terra นั้นเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะก็คือช่วงประมาณวันที่ สิบหก มิถุนาปีที่แล้วนะ จะลองอยากจะลองเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆหน่อยนะครับ ก็คือช่วงนี้นะช่วงนี้นะ ช่วงนี้เนี่ยคือ เป็นช่วงที่ตัว Terra เนี่ยมี total value lock เท่ากับตัว Cardano ปัจจุบันเนี่ยก็คือประมาณ สามร้อยสิบสาม เอ่อ สามร้อยสิบสาม ล้านเหรียญนะหลังจากนั้นเนี่ย Terra นะก็ย่อต่ำลงมานะครับก็ย่อต่ำลงมาย่อต่ำลงมาเยอะเลยนะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นไปนะซึ่งถ้าวัดจากจุดต่ำสุดตรงนี้เนี่ยขึ้นไปถึงราคาปัจจุบันเนี่ย Terra นั้นย่อเอ่อพุ่งขึ้นไปประมาณ ยี่สิบเอ็ดเอ่อประมาณ ยี่สิบสาม เท่านะหรือประมาณ สองพันสามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าวัดจากช่วงตรงนี้นะที่ตอนเอ่อที่มีค่า total value lock เท่ากับตัว Cardano เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมลองใช้มาตรฐานเดียวกันนี้นะมาวัดตัว Cardano นะว่าถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นไปประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Cardano ก็อาจจะขึ้นไปที่ประมาณ สาม เหรียญก็เป็นไปได้นะเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดการ hard fork เกิดขึ้นนะครับก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะ แต่ว่าถ้า วัดจากจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ สองพันเปอร์เซ็นต์ นั้นก็จะทำให้ Cardano นั้น พุ่งสูงไปมากกว่า สาม เหรียญนะไปมากกว่า สาม เหรียญไปเยอะเลยนะแต่ว่า hard fork ครั้งนี้จะทำให้ตัว Cardano นั้นเนี่ย พุ่งสูงขึ้นไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมาไหมนะผมคิดว่าเนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะแล้วก็มัน factor ต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นนโยบาย การลด คิว อี นะของเฟดนะ สงครามที่เกิดขึ้นนะหรือว่าการ regulate นะการออกกฎต่างๆนะของประเทศต่างๆสำหรับตลาดคริปโตนะช่วงแรกอาจจะยังไม่คุมยังไม่มีความมีความคลุมเครือนะยังไม่ชัดเจนผมคิดว่าตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ ปัจจัยที่ผมพูดมาสงสงครามนะเฟดการออกกฎเนี่ยก็อาจจะทำให้ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่พุ่งเหมือนในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะ โดยเฉพาะผลกระทบจากสงครามแล้วก็เฟดเนี่ยผมคิดว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะจริงๆไม่ใช่แค่ตัว Cardano นะตัว Bitcoin หรือว่าตัว coin อื่นๆด้วยเนี่ยก็มันก็อาจจะ sideway อยู่แบบนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดอ้างอิงนะในอดีตที่ผ่านมานะ ก็จะเห็นว่า ทุกครั้งที่มีการทำ hard fork เนี่ยก็จะ พุ่งกลับขึ้นไปนะพุ่งกลับขึ้นไปนะแต่ว่าอย่างไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ย macroeconomic ของตัว Cardano เนี่ยของตัวของโลกเนี่ยมันมีความคลุมเครืออยู่ซึ่งนักลงทุนไม่ชอบความไม่ชอบความคลุมเครือนะ ก็อาจจะตรงนี้อาจจะเป็น factor หนึ่งที่ทำที่ส่งผลกระทบนะให้ตัว Cardano แล้วก็ตลาดทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่อาจจะไม่พุ่งขึ้นแรงเหมือนเหมือนปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นไปได้นะแต่ว่าการที่มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเข้ามา run บนตัว Cardano มากขึ้นเนี่ยนั่นก็จะทำให้มีตัว ADA เนี่ยไปถูกล็อกนะในตัว DeFi หรือว่าตัว ดี เอฟ ในตัว DeFi ตัว Liquidity Pool ต่างๆมากยิ่งขึ้นนั่นก็จะทำให้ Supply ของตัว ADA ลดลงนะตรงนี้เนี่ยบวกกับตัวที่ ADA ที่ถูก stake ไว้ด้วยประมาณ หกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตอนนี้นะ ก็จะทำให้ supply ลดลงนะผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันนะให้ราคา ADA นั้นสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปนะแต่ว่าจะวิ่งขึ้นไปแรงหรือเร็ว ตอนไหนเมื่อไหร่เนี่ยเท่าใน ตอนไหนเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้อาจจะตอบไม่ได้นะแต่ว่าในระยะยาวนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัว ADA นั้นก็ยังจะไปต่อได้ได้อีกไกลนะครับ แต่ว่าโดย macro economic แล้วเนี่ยก็กระทบทั้งหมดนะทั้งตลาดหุ้นตัว Bitcoin ตัว Cardano ตัว Ethereum ตัว coin อื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนั่นก็เป็นตัว ADA นะที่อยากจะมาอัปเดตวันนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ ADA เองเนี่ยผมก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะที่อยู่ในพอร์ตนะตัว หลักๆที่ผมถือก็คือตัว Bitcoin ที่เป็น Store of Value นะที่ถือยาวนะเป็น สิบ ปีนะส่วนตัว ตัว altcoin อื่นที่เป็นตัว Smart Contract Layer หนึ่งเนี่ย Time Frame ก็อยู่ประมาณ ห้า ปีห้าถึง ห้า ปีขึ้นไปนะห้าปี ห้า ปีถึง สิบ ปีประมาณเนี้ยแต่ว่าตัวที่ถือยาวจริงๆก็คือตัว Bitcoin นะ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาอัปเดตวันนี้นะสำหรับตัว Cardano นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะก็สามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ